Maruhiro Ginrin Kohaku Nisai 42 เซน female นะครับ ตัวนี้ต้องลง เอกินริน 45 บวกงาน TNP All Thailand Young Koi Show นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาที่มีสีนะครับ ผมชอบสีของเขามากนะครับ สีแบบส้มแล้วก็เป็นส้มที่สวยนะกำลังสวยนะไม่แดงเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ส้มแบบซีดๆนะครับ คีวะก็สวยนะครับ ลายก็ลายใหญ่นะลายแบบนี้ประกวด ปลาบ่อต่อได้นะครับ ลายมัน เลื้อยๆนะครับ เป็น2ตอนแต่ว่าตอนที่2มันเลื้อยๆมีขาว ขึ้นมาเบรกเป็นช่วงๆนะครับ ด้านนี้มองเป็น3ตอน มองจากด้านข้าง1ตอน2ตอน3ตอนนะครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีคูจิเบนิที่ปากด้วยนะครับ เป็นลิปสติก ตัวนี้ก็เล่นต่อได้นะ ผมว่า 45 บวกยัง color สียังดีอยู่นะครับ แล้วก็ ตัว volume เนี่ยหลังเริ่มกลมๆแล้วนะครับ พอ 45 เต็มน่าจะสวยกว่านี้นะครับ งานนี้ก็ลงได้แล้วนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับที่ สีมันขึ้นมาครึ่งเกล็ดนะครับ อันนี้ต้องรอ แต่ผมคิดว่าขึ้นมาเต็มแน่นะ อาจจะใช้เวลาหน่อย ตรงนี้นะครับ เกล็ดมันไม่ได้หลุดนะครับ ตรงปลายนิ้วโป้งผมเนี่ย แค่ว่าสีมันเหมือนสีมันยังไล่มาไม่ถึงปลายนะ มันก็เลยเห็นแค่ครึ่งเดียว ที่เหลือถือว่า complete หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมด ก็เป็นปลาที่น่าเลี้ยงนะครับ สีเขาสวยนะครับ สีส้มแสดแล้วก็สม่ำเสมอ คีวาซาชิถือว่าเป็นปลาประกวดได้นะครับ คุณภาพดีมาก แล้วก็หน้าเขาเนี่ยสวยมาก หน้าเขาขาวโบ๊ะเลยนะครับ สังเกตนะครับ 2ตอนก็จริงนะครับ แต่ว่ามีขาวนะด้านนี้ก็มี ขาวนะครับ ขึ้นมาช่วยนะ เวลามอง top view ไปก็จะมีลาย นี่ถือเป็นลูกเล่นที่สำคัญนะครับของปลา ก็ใครหากิรินโคกุดีๆอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ลองสู้ดูนะครับ โมทาโร่กินริน เอ้ยไม่ใช่โมทาโร่ มารูฮิโร่นะครับ กินรินโคฮาโกะ นิไซ 42 เซนนะครับ ไซส์แบกนิดๆนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเล่นยาวๆนะครับ เล่น 45 บวกงานต่อไปได้นะครับ ก็ลุยได้เต็มที่นะครับ งานนี้ก็ประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ มารุฮิโร่ 42 เซน female นิไซนะครับ ขอบคุณครับ ลงเอกิริน 45 บวก